สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับสมองสุบอนครับสมองสุแจ ครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าชูช่องบาบานโพนคนมุกดาหารพี่น้องตอนเที่ยง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับต้มปลา เนี่ย ต้มปลาตัวใหญ่ๆพี่น้อง ต้มปลาค่อ ใหญ่ๆนะครับมาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ กินข้าวเช้าพี่น้องกินข้าวเช้านำกันครับ ต้มปลาค่อตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบาบันโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป นะครับแต่ว่าอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ช่วยๆกันพี่น้อง มาครับ กินข้าวนำกันต้มปลาค่อใส่สมมดแดง ต้มแบบแซ่บๆเลยพี่น้อง ข้าวเที่ยง แจ่วพริกดิบ ต้มปลาค่อ แจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ย ต้มปลาค่อใส่ไข่มดแดง ฮ้อน เอาพี่น้องมา กินกัน ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง แซ่บพี่น้อง อากาศอบมา ฝนมาตกสองมื้อ ก่อนหน้านั้นตกตลอดพี่น้อง สองมื้อแล้วบ่ได้ตก เมื่อวานกับมื้อนี้ มื้อนี้ก็จักจั่งใดดอก ฮ้อนพี่น้อง ฝนเซาตกก็แม่นฮ้อนโลด ลงไฮ่ลงนา หว่านกงหว่านกล้าพี่น้อง หว่านกล้ากันแล้ว ผู้ลางคนเฮ็ดนาหว่านครับ นาหว่านก็เริ่มหญ้าหยอด นาหว่านหรือว่านาหยอดก็หยอดได้พี่น้อง พากันหยอดแล้ว นาหว่าน นาหยอด ขี้คร้าน คร้านเสียหญ้า คร้านหลกหญ้า ถ้าน้ำบ่มีหลาย หญ้ามันหลายพี่น้อง นาหยอด นาหว่าน สู้นาดำบ่ได้ โรคระบาดก็ยังบ่เซาพี่น้อง ลดลงได้สองมื้อ จาก 2,000 กว่าเหลือ 1,800 ถ้าใส่ขยับขึ้นอีกพี่น้อง ขยับขึ้นเป็น 2,000 ปลาย พิลึกคัก โรคก็ได้ โพด โพดโพ คักพี่น้องเอ้ย ต้มปลาค่อเนาะ ต้มปลาค่อใหญ่ ภาษาไทยภาษาภาคกลางว่าปลาช่อน อีสานเฮาปลาค่อครับ ต้มปลาค่อใหญ่ แจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ย มันละเข้ากันซะ หาพี่น้องมา กินนำกัน โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พระเอกน้อยบ่กินว่ะ พระเอกน้อยกินบักม่วงยัดโบก บ่กินปลาเลย มื้อใดมื้อใดกะผู้เดียวคือเก่า กินไปไห้ไปพี่น้อง น้ำตาแตกตาแตน เผ็ดพี่น้อง เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เออ เผ็ดกับเผ็ด ว้าย ครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องนะครับ คลิปนี้ไปซะก่อน พี่น้องอย่าลืมเด้อนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บอยู่เนาะนะครับ บ่ฮอด 100 ง่ายดอก ยังขาดอีกหลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ซอยๆกันนะครับ กะฝากอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ฝาก TikTok นะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่อง TikTok นะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร TikTok ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากไว้ในกันแล้วกันเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บ ไปแจกกินนัว ร่ำรวยสุขุสุขคน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ